สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปการดูดวงความรักของชาวราศีพฤษภนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ ที่จะถึงนี้เป็นการดูแบบภาพรวมนะคะ คงไม่ได้เน้นไม่ได้เจาะจงท่านใดท่านหนึ่งเป็นพิเศษเนาะใครอยากดูดวงใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ เมย์จะทิ้งลิงก์ข้างล่างไว้ให้คลิกลิงก์และแอดเพื่อนอ่าเข้ามาทางไลน์ได้เลยนะคะ เป็นการดูแบบภาพรวมนะคะ คงไม่ได้ตรงกับทุกท่านเนาะ โอเคค่ะ เริ่มเลยนะคะ ความรักของชาวราศีพฤษภ นะคะ ในเดือนธันวาคมจะเป็นอย่างไร Two of Wands นะคะ สี่ดาบ นะคะ ชาวราศีพฤษภช่วงนี้คุณอาจจะอยู่ในช่วงเป็นตัวเลือกนะคะ หรือว่าอยู่ในช่วงเลือกใครนะคะ ช่วงนี้ความรักนะคะ บางคนอาจจะห่างกันเพราะระยะทางนะคะ บางคนอาจจะเพิ่งทะเลาะกันนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้คุยกัน บางท่านนะคะ น่าจะมีการบล็อกกันไปแล้วนะคะ ในความสัมพันธ์ไม่คุยกันแล้วนะคะ ในใจอยาก move on ค่ะ เหนื่อยล้านะคะ ผิดหวังนะคะ ไม่อยากมีความ สัมพันธ์อะไรกับคนคนนี้อีกแล้วนะคะ น่าจะมีในเรื่องของมือที่สามนะคะ แล้วก็มีการตัวเลือกนะคะเข้ามานะในความสัมพันธ์ ก็เลยทำให้คุณเองเนี่ยรู้สึกว่าเหนื่อยนะคะ ไม่อยากที่จะ ไปยุ่งข้องเกี่ยวอะไรกับเขามาก อยากอยู่คนเดียว อยากอยู่สบายใจ อยากอยู่โสดๆแต่ในเดือนนี้นะคะ เท่าที่เมย์ดูเนี่ย มีโอกาสนะคะ ที่จะมีคนเข้ามานะ ที่เป็นคนใหม่ๆ ถามว่าคุณจบกับคนเก่าหรือยัง แม้ว่าก็ยัง energy ของการนอกใจ energy ของการไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์มันก็ยังมีอยู่ นะคะ ก็คือว่าถ้าคุณหวังว่าเดือนนี้ กับคนที่คุณคุยอยู่ กับคนที่คุณคบอยู่มันจะชัดเจนขึ้นไหม ถ้าเมย์ดูจากไพ่ตรงนี้แม้ว่าไม่น่าจะชัดเจนนะคะ ในเดือนธันวาคม แต่นะคะจะมีคนใหม่เข้ามานะคะ ซึ่งตัวคุณเองถ้าเมย์ดูจากไพ่คุณเองก็พร้อมนะที่จะเริ่มต้นใหม่ เพราะว่าเหมือนคุณเองเหนื่อยแล้วอะเสียใจแล้วกับอะไรที่มันผ่านมานะคะ บางคนอาจจะเป็นปัญหาคาราคาซังมามากกว่าหกเดือนแล้วด้วยซ้ำนะคะ คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไปไม่ได้แล้วนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันไม่มีจุดมุ่งหมายตรงไหนให้คุณไปแล้วนะคะ ในเดือนนี้ไม่เห็นว่าชาวราศีพฤษภคุณเสียใจคุณเสียดายค่ะ แต่ว่าจะเป็นเดือนที่คุณจะโฟกัสนะคะ กับคุณค่าของตัวคุณเองมากขึ้น สรุปแล้วแม้ว่าเดือนนี้ชาวราศีพฤษภคุณจะเลือกความสุขของตัวคุณเอง คุณจะเลือกการที่กลับมารักตัวเองนะคะ เป็นโอกาสที่สุดท้ายแล้ว ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณจะต้องเป็นตัวเลือก คุณจะไม่อยู่ตรงนั้นนะคะ ซึ่งจะมีคนใหม่ๆเข้ามาค่ะ อาจจะเป็นชาวราศีธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก หรือว่าชาวราศีกรกฎนะคะ ที่เข้ามานะคะ ก็ธาตุน้ำค่อนข้างจะเด่นนะคะ หรือคนที่คุณคุยอยู่ตอนนี้ คนที่ดีลอยู่ตอนนี้นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีธาตุน้ำก็ได้นะคะ แต่ว่า energy ที่เมย์ดูจากไพ่สุดท้ายแล้ว คุณก็ไม่ได้รอนะคะว่า ให้เขาเลือกนะ ถ้าไม่ดูจากไพ่คุณเลือกชีวิตคุณเองมากกว่า บางคนหยุดพักความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่า เหมือนคุณเองก็อยากจะคิดอะว่าคุณจะเอายังไงต่อไป หรือคู่ของคุณเองก็คิดเพื่อ อ่า นิ่งไปเงียบไปเพื่ออยากจะรู้ว่า บางคนเขาอาจจะต้องตัดสินใจว่าเขาจะต้องเลือกใครนะคะ บางคนถ้าไม่ได้มีในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เป็นมือที่สามเข้ามารักซ้อนขึ้นมา มันก็อาจจะหมายถึงว่ามีใครสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้นะคะ รู้สึกว่า เป็นผู้ให้มากกว่าเป็นผู้รับนะคะ ถูกอีกฝ่ายเอาเปรียบตลอดเวลาเนาะ เดือนนี้นะคะไพ่ สิ่งแวดล้อมนะคะที่อยู่กับตัวคุณคือคุณมีโอกาสที่จะได้เข้าไปอยู่กับสิ่งแวดล้อมใหม่ๆคนใหม่ๆบางบางคนคุณอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ แล้วคุณจะได้อยู่ในไปเจอสิ่งแวดล้อมที่มีความสุขมากยิ่งขึ้น จะเป็นสิ่งแวดล้อมเป็นสังคมนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณรักตัวเองมากขึ้น เป็นสังคมเป็นสิ่งใหม่ๆที่คุณจะต้องเจอนะคะ เพื่อทำให้คุณรู้สึกว่า เออจริงๆแล้วมันก็มีอย่างอื่นที่ดีกว่านี้ จริงๆแล้วมันก็ยังมีคนอื่นที่ดีกว่านี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเมย์ขอขยายเพิ่มนะคะว่า สี่ดาบคืออะไรนะคะ สุดท้ายจะเลือกจะตัดสินใจได้ไหม นะคะ ถ้าคนอยู่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่คุณจะต้องเป็นรอให้เขาเลือกสุดท้ายแล้วเขาจะเลือกได้ไหม Five of Swords นะคะ บางคนนิ่งไปเงียบไปเพราะทะเลาะกันนะคะ เพิ่งมีปากเสียงกันไปนะคะ ถามว่าเขาอยากจะเสียคุณไปไหมไพ่ Temperance ขึ้นมาเมย์บอกว่ายัง เมย์รู้สึกว่ายัง นะคะ อ่า ดูซิไพ่เจ็ดดาบ เป็นในเรื่องของมือที่สามแบบที่เมย์รู้สึกไหมคะ Eight of Cups บางคนอยากจะหนีออกจากความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะ Two of Wands ขึ้นมา มันเหมือนมันมีตัวเลือกขึ้นมาค่ะในความสัมพันธ์นะนะ ไพ่สองไม้เท้าขึ้นมาทับกันสองครั้งเลยนะคะ ไพ่สถานการณ์ตัวคุณตรงกลางนะคะ ก็เป็นสองไม้เท้า เหมือนคุณอยากจะเดินหนีออกมาจาก ความสัมพันธ์ที่มันจะต้องเป็นตัวเลือกนะคะ ความสัมพันธ์ที่มันไม่ตอบโจทย์ ไม่ว่าน่าจะเป็นมือที่สามแหละ หรือคนรู้สึกว่าคู่ของคุณหรือคนที่คุณคุยเขาไม่ได้จริงใจกับคุณร้อยเปอร์เซ็นต์ เขามีอะไรบางสิ่งบางอย่างปิดบังคุณอยู่ นะคะ แล้วคุณก็ไม่อยากจะอยู่ตรงนั้นด้วยเนาะ ดูซิว่าเขาจะปล่อยคุณไปไหมนะคะ เขาจะปล่อยคุณไปหรือเปล่า Eight of Eight of Wands ได้บอกว่าไม่ค่ะ บางคนคุณอาจจะบล็อกเขาไปแล้วก็ได้นะ แต่เขาก็จะหาทางติดต่อคุณมาอยู่ดี เพราะเขามองเห็นว่าคุณเป็นคนที่มีค่า คุณเป็นคนที่ดีในสายตาเขา คุณเป็นคนที่มั่นคงในความรู้สึกในสายตาเขา ถามว่าเขาจะปล่อยคุณไปไหม เมย์ว่าไม่ปล่อยนะคะ มีโอกาสที่เขาจะหยิบยื่นถ้วยความรักมาให้คุณอีก แต่เมย์บอกเลยว่าก็น่าจะยังมีพลังงานหรือ energy ของการที่เขาเองก็จะยังไม่ชัดเจนกับคุณอยู่ดีว่าจะเลือกใครนะคะ อยู่ในความสัมพันธ์อยู่เนาะ อันนี้ก็เมย์ว่าให้ชาวราศีพฤษภนะคะ เลือกเองดีกว่านะคะ ว่าจะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์เนาะ อ่ะต่อไปมาดูกันที่ Oracle Card ค่ะ Romance Angel นะคะ หรือเปล่าไม่พูดถูกหรือเปล่า Recognitions เขาไม่ไปไหนนะคะ เดี๋ยวเขาก็กลับมา Someone from your past is returning to your life. Worth waiting for. Divine timing is at work in your love life. บางคนคุณน่าจะรอความสัมพันธ์นะคะ ที่มันชัดเจนกับใครสักคนหนึ่ง บางคนคุณเหนื่อยแล้ว คุณท้อแล้วนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นคนคุยนะคะ แล้วมันไม่ชัดเจนสักทีในกรณีคนคุยนะ เขาจะกลับมาหาคุณเร็วๆนี้ค่ะ บางคนก็อาจจะมีครอบครัวอยู่แล้ว หรือว่าเขาอาจจะติดปัญหาในเรื่องของการมีลูกนะคะ กับคนเดิมที่เขาจะต้องเคลียร์ เพราะว่าเป็นไพ่ children ขึ้นมา Your love life is being affected by children นะคะ Very soon clearly decide what you want so that come to you now เนี่ย สุดท้ายแล้วนะคะ การตัดสินใจก็จะอยู่ตกอยู่ที่ชาวราศีพฤษภว่าคุณจะเอาอยัางไงกับความสัมพันธ์นี้ต่อไปนะคะ ตัดสินใจแล้วว่าคุณต้องการอะไร คุณต้องการที่จะกลับ อ่า กลับเข้าเขาเข้ามาในชีวิตไหม ต้องการเขาไม่พูด ไม่พูดอะไร <laughs> คุณต้องการนะคะ ให้เขากลับเข้ามาในชีวิตคุณไหมนะคะ บางคนในบางกรณีนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันเป็น worth waiting for ก็คือมันคุ้มค่าที่จะรอ แต่เมย์ก็ไม่ค่อยอยากจะแนะนำให้รอใครนะคะ แต่ว่าไพ่มันขึ้นมาว่ามัน worth waiting for คนคนนี้เมย์รู้สึกว่าคุณยังรักเขาอยู่นะ เขาเองก็ยังรักคุณอยู่ แต่ว่าถ้าในเรื่องของการชัดเจนในเดือนธันวาคมนี้ เมย์ว่าน่าจะยัง แต่ถามว่าเขาจะปล่อยคุณไปไหนไหม เมย์บอกว่าเขาไม่น่าจะไปไหนนะคะ ก็น่า น่าจะยังอยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตอยู่นะคะ แล้วก็น่าจะติดต่อมาในเร็วๆนี้ด้วยนะคะ บางคนนะ ถ้าหลังจากที่เมย์อัพคลิปไปเนี่ยอาจจะไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะคะ เนี่ยเพราะเป็นไพ่หกดาบ แล้วก็ very soon ขึ้นมา อาจจะภายในหนึ่งอาทิตย์ เร็วที่สุดหนึ่งอาทิตย์ เร็ว อ่ะ เร็วที่สุดหกชั่วโมงนะคะ อ่า หลังจากนั้นก็เป็นหนึ่งอาทิตย์นะคะ หรือว่าหกวันนะคะ แต่แม้ว่าคงไม่เกิน ไม่ ไม่นานมากกว่าหนึ่งเดือนนะ ไม่น่าจะกลับมาภายในเดือนธันวาคมนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เมย์จะดูว่าเขาคนนั้นของชาวราศีพฤษภอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีพฤษภคะ I want to be more than friends นะคะ Next level Move on บางคนนะคะเขาจะกลับมาอ่า ให้ความชัดเจนหลังจากที่คุณ move on ไปแล้วนะคะ เขาจะกลับมาเพื่อกลับมาขอโอกาสให้ความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะพอพอคุณไปแล้วอ่ะ เขาก็จะยังอยากที่จะได้คุณกลับมานะคะ บางคนก็อาจจะบอกคุณด้วยซ้ำว่าเขาไม่สามารถที่จะให้ความชัดเจนกับคุณได้ในตอนนี้ ก็อาจจะบอกให้คุณไปเลือกคนอื่นก็ได้ ก็อาจจะบอกให้คุณจากเขาไปก็ได้ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะคนที่กลับเข้ามาก็คือเขา สุดท้ายแล้วพอไม่มีคุณในชีวิตเขา เขาทำให้มันทำให้เขารู้สึกว่า เขาต้องการมากกว่านี้ จริงๆแล้วคนคนนี้ไม่ว่าเขาปล่อยคุณไปไม่ได้ บางคนคุณอาจจะเจอกับคนที่ปากแข็งนะคะ ไม่สนไม่แคร์ อาจจะแสดงว่าไม่แคร์คุณเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าลึกๆในใจเขาอะแม้ว่าเขายังรักคุณอยู่ แต่เขาแค่อาจจะยังไม่ยอมรับ มีโอกาสนะคะที่อาจจะเฉพาะบางคนนะคะ อาจจะ ได้ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง จากคนคุยเป็นแฟน นะคะ ก็ได้นะ ส่วนคนโสดนะคะ จะมีคนเข้ามาค่ะคนโสด แต่ว่าชาวราศีพฤษภไม่รู้สึกว่าคุณยังติดใจกับความรักเก่าๆอยู่ ยังรอคอยคนเก่าๆอยู่นะคะ ไม่ไม่ได้มี energy ที่เปิดรับคนใหม่สักเท่าไหร่ แต่อาจจะเป็นบางคนนะคะ ที่คุณอาจจะ เปิดใจอันนี้ก็ดีค่ะ มีโอกาสจะเป็นคนดีๆนะคะ เข้ามาในชีวิตคุณ แต่ว่าก็ให้ระวังคนเจ้าชู้นิดนึงนะเก้าถ้วยนะคะ กับไพ่ Princess of Cup อ่า Prince of Cup ขึ้นมานะคะ อาจจะเป็นหนุ่มเจ้าเสน่ห์สาวเจ้าเสน่ห์ปากหวานโรแมนติกนะคะ อันนี้ก็ระวังให้ดีแล้วกันนะคะ ก็อาจจะมีตัวเลือกเยอะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเองหน้าตาดีนะคะ หรือมีคนเข้าหาเยอะนะคะ แต่เขาก็ชอบคุณแหละนะคะ ก็อยู่ที่ชาวราศีพฤษภตัดสินใจนะ โอเคค่ะ ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ใครดูดวงส่วนตัวเดี๋ยวรบกวน add ไลน์ ไอ ดี ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิปเลยนะคะ เมย์เปิด YouTube ช่องใหม่ด้วยนะคะ ที่เป็น Pick a card นะคะ เดี๋ยวเมย์จะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะว่าช่องใหม่คือช่องอะไรนะคะ ใครอยากใครชอบเล่น Pick a card ก็ไปเล่นที่ช่องใหม่ได้เลย ส่วนช่องนี้นะคะ เมย์ก็จะแยกให้เป็นดวงรายเดือนนะคะ โดยเฉพาะเลย ขอบพระคุณนะคะ ดูแลสุขภาพด้วย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย